สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียกะ อ่า สิมานำเสนอเลขสามสำนักเนาะ
ครับ
ค่ะเลขสามสำนัก ที่เพิ่นแบบ ค่อนข้าง เดินดีในช่วงนี้อยู่
แม่นครับผม
ค่ะ มีตั้งแต่ อ่ารุ่นใหญ่ๆค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ที่อยู่กับน้ำเชียมานานกับเก่ามาเชียเนาะ
ครับผม
ค่ะ อ่า ก็จะมีพ่อเจริญศิลป์ แม่หนองบัว
ครับ
พี่ประกายเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ พี่ประกายค่ะ อ่าน้ำเชียสิมาวิเคราะห์ตัวเลขสองตัวบน กับแฟนคลับค่ะแล้วก็ตัวเด่นของสามสำนัก
แม่นครับ
ค่ะ มันจะหลอดไปไสค่ะท่านผู้ชม ค่ะ วนเวียนเอาแต่ว่าอ่า อาจารย์ในสองนี่แหละเนาะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลข ขนาดเฮา บ่ใส่ตัวดับเลยดิเถ่า
ตอนนี้บ่ได้ใส่ตัวแดบแล้วครับผม ครับจัดมาให้ปกติเลยครับพี่น้อง
<laughs> ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของสามสำนักหัวกะทิเลยค่ะท่านผู้ชมเรียกด้วยว่าหัวกะทิเลยเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่า พี่น้องวิเคราะห์ไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะคืนนี้เจอกันเลขวิ่งบนน้ำเชียเนาะ
ครับผม
สิบงวดหลุดหนึ่งงวดเนาะเถ่า
แม่นครับ
สิบงวดหลุดหนึ่งงวด
ล่าสุดก็มาน้ำกันเลยครับผมเก้ากับหนึ่งครับ
ค่ะ เก้ากับหนึ่งล่าสุดค่ะ คืนนี้เจอกันค่ะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยนะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมคืนนี้เจอกันค่ะ สิบงวดหลุดหนึ่งงวดค่ะ นี่ละค่ะ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมคืนนี้เลขเด่นบนนำเชียร์ เอ่อ เหมือนเลขออกเฮ็ดได้เหมือนเลขออกสามตัวตรง เนาะ
ครับ
ตัดบ่ขาดค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งมาวิเคราะห์ซอยกันเด้อคืนนี้ก่อนนอนเช่นเคยเนาะ
ครับ
ค่ะ สัตว์บ่เฒ่า
อ่า ชัดเจนครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม พี่น้องบ่เห็นเลขสามตัวของพี่ประกายอ่ามาเบิ่งในคลิปนี้ก็ได้เด้อค่ะ
ครับ
เก่ามาเชียร์เพิ่นปล่อยออกไปแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันพี่ประกายเพิ่นเข้า โตดเด้อเฒ่า
ครับผม
เก้าหนึ่งห้าโอ้ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้นำค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นำเชียร์เอามาสรุปในตัวให้แฟนคลับเบิ่ง
ครับ
ค่ะเที่ยเพิ่นอยากให้อยากหน้าบางเที่ยเพิ่นก็อาจจะเผลอจะพลาดไปบางคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็อาจจะมาเบิ่ง อ่า เห็นในคลิปนี้ก็อาจจะเห็นแบบหลายสำนักเลยจังซี้นะ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมคลิปปล่อยไปแล้วค่ะ โอ้ล่างเม็ดเดียวตัวนี้เท่า
เม็ดเดียว
โอ้ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมพี่ประกายเพิ่นให้วิ่งบนหกกับห้า หกกับห้าสิไปหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่าที่จริงเฮาตามสถิติมา หลักร้อยพี่ประกายก็ไปหลักสิบก็ไปแต่ว่า อ่า พี่ประกายเพิ่นว่างหลักหน่วยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วแต่งวดครับ
แล้วแต่บางงวดแต่ว่าก็บ่ถิ่มหน่วยสิบเนาะ
ครับ
ค่ะ พ่อเจริญศิลป์ค่ะท่านผู้ชม ค่ะพ่อเจริญศิลป์ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม มาบ่คือกันบ่เฒ่า คือกันตรงใดเฒ่าสองหาเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าพี่ประกายเพิ่นบ่มีเลขประกบเป็นสอง ก็ติดหาคือกันอยู่ หม้องนี้เพิ่นบ่มีสอง นี่ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่ นี่ชุดเต็มเนาะเฒ่าชุดรวม
ครับ แม่หนองบัวครับผม
ค่ะ นี่ค่ะ พ่อเจริญศิลป์แม่น้องบัวพี่ประกายเด้อค่ะท่านผู้ชม พ่อเจริญศิลป์กับแม่น้องบัวนี่หากับสองเพิ่นเด่นบน
ครับ
ประกบคู่ พ่อเจริญศิลป์เพิ่นว่างสองไว้หลักสิบ ค่ะ แม่น้องบัวเพิ่นเพิ่นมีหลักบ่เฒ่าหรือว่า
เพิ่น เพิ่นบอกแต่ว่า มันสิเป็นห้าสองมากกว่าสองห้าเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อค่ะ อีกไม่กี่วันก็รู้ผลเนาะ <laughs> ค่ะ มื้อเช้านี้น้ำเชี่ยก็เว้ากันกับแม่อยู่เนาะ
ครับ
ค่ะเว้ากันกับแม่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ว่า แม่ว่าจังได๋หากะมาน้ำเชี่ยบนเนาะ
ครับ
ค่ะโอ้ลมค่ะท่านผู้ชมลมแรงลมแรง ลมแรง จังได้หากะมาน้ำเชีย พี่ประกายเพิ่นก็มักหาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พ่อเจริญศิลป์ เพิ่นก็ประกบหาอยู่เดิเฒ่า
ครับ
ค่ะ สามสำนักที่ เอฟ ซี เคยเห็นผลงานมาแล้วค่ะเคยเห็นผลงานมาแล้ว เดินดีมากกว่าหลุดเนาะ
ครับผม
ค่ะเอา แคปหน้าจอเด้อค่ะสาม เอ่อแผ่นนี่ปล่อยออกไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ขันตามหลายอัน เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าตามหลายอันนี้น้ำเชี่ยก็เลยเอามาสรุปให้เบิ่งนำเนาะ
ครับ
ค่ะบีบลงค่ะ อ่านี่แหละค่ะท่านผู้ชมตัวเด่นพ่อเจริญศิลป์เพิ่นให้สองหลักสิบแม่น้องบัวให้ห้ากับสองพี่ประกายให้ห้ากับหกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สองตัวประกบกัน สองตัวบนเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็จะได้มา หกสิบสองสิบสามคู่ตัวนี้เท่า
ครับ
สิบสามคู่ ค่ะสิบสามคู่ ตัวเด่น ของแต่ละสำนักเด้อค่ะท่านผู้ชม จังพี่ประกายจังสิเพิ่นก็มีห้าศูนย์เนาะเท่า
ครับ
ห้าศูนย์และหกแปดห้าแปดมีบ่เท่า
แม่น
ห้าแปดเนาะ แม่น้องบัว พี่ประกายเพิ่นก็มีห้าแปดและหกแปด ของแม่น้องบัวกับพ่อเจริญศิลป์ก็สิติดห้าสองเนาะ
ครับ
ห้าสอง พ่อเจริญศิลป์ก็สิติดสองหกหกสองค่ะท่านผู้ชม
สี่สอง
ค่ะ สี่สองพร้อมบ่เท่า
ครับ
อืม สี่สอง
เจริญศิลป์
อ๋อของอีพอ ค่ะ ส่วนที่เหลือนี่ กันพลาดกันหลุดเนาะเถ่า
ครับ
กันพลาดกันหลุด เทียม้วนนี่บ่มา เอ่อ ม้วนนี่อาจจะมาแทนจังซี่แหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
กันพลาดกันหลุด นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเลขบนเด้อค่ะเลขบน เลขบนเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
คืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกัน เลขวิ่งนำเชียร์เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขก็เฮ็ดให้เบิ่ง เป็นเพียงแนวทางเนาะ
ครับผม
ค่ะ เทียมันเข่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะเทียมันหลุดไปใส่ อีก ชุดหนึ่งยังสิค่ะท่านผู้ชมสิกันกัน
กันไว้นำ
กันค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าคืนนี้สวัสดีค่ะ